แล้ววันนี้ที่จะมาพูดมาคุยกับท่านทั้งหลายเนี่ยว่าเอ๊ะ เราไม่มีหน้าที่ไม่มีตำแหน่งเมื่อหมดวาระแล้วเราจะช่วยเหลือจะทำยังไงได้ทำได้ครับคือวังทองหลางของเราเนี่ยนะครับที่พูดที่หลังเวทีที่ตัวอักษรไว้ว่าวังทองหลางมีปัญหาต้องแก้ไขไทยสร้างไทยมีวิธี คือมีวิธีในที่นี้คืองานตรงไหนมาเนี่ยเราจะประสานหน่วยงานอะไรเนี่ยผมรู้อยู่แล้ว นะครับว่าพองานนี้ออกมาเป็นยังไงเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง ทาง ชุมชนน้ำเก้า เนี่ยเขาก็ทางคุณชาตรีมาพูดกับผมว่า ในที่ทางทรัพย์สินเนี่ยเขาจะทำถนนใหม่แล้วเนี่ยทีนี้ท่อระบายน้ำกับกทมนี้ไปคนละรูปแบบฝาท่อมันแตกเมื่อ บุบสลายไปเนี่ย ทางทรัพย์สินก็ต้องไปหล่อเองไปอะไรผมบอกไม่ต้องอย่างนี้เดี๋ยวผมประสานกับทางคุณอาคมซึ่งเขาดูแลทางทรัพย์สินอยู่ก็โทรไปคุยครับบอกคุณอาคมในการสร้างเนี่ยฝาท่อเนี่ยขอให้ไซส์เดียวกับกทมได้ไหม เพราะว่าถ้ามีฝาท่อแตกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาฝาท่อของกทมไปใส่ได้เลยไม่ต้องมาหล่อใหม่เพราะการหล่อฝาท่อใหม่เนี่ยหล่อฝาท่อแล้วไม่ใช่ว่าไปใส่ได้เลยนะต้องบ่ม ไม่งั้นพอไปใส่แล้วรถทับแตกทันทีเลยมันไม่ได้บ่มก่อนบ่มอย่างน้อยต้องเป็นอาทิตย์ ทีนี้ถ้าฝาท่อแตกทีแล้วจะไปดำเนินการแก้ไขเนี่ยประมาณครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งกว่าจะไปใส่ได้กว่ามันจะเซ็ตตัวแต่อะไรแต่ว่าถ้าหล่อไซส์เดียวกับของกทมแล้วเนี่ย สามารถที่จะไปยกใส่ได้เลยกทมของกทมไปยกใส่นะมันก็ตัดขั้นตอนได้เยอะนะครับ เรามี คือ บางทีเนี่ยถ้าต่างคนต่างไม่ได้มาเจอกันไม่ได้คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็มันก็ทำอะไรก็ล่าช้าแล้วยกตัวอย่างอย่างเขตวังทองหลางเราเนี่ยเป็นแค่แฝงนะอยู่กับเขตบางกะปิสำหรับคนเก่าๆคงจะรู้บางกะปิตอนนั้นมีอยู่3แฝงด้วยกันประกอบด้วย แฝงหัวหมากแฝงคลองจันทร์แฝงวังทองหลาง แล้วผมเองเนี่ยเสนอยติในกรุงเทพมหานครว่า คือการบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เดียว ประชาชนต้องมากระจุกอยู่ที่เดียวกันบริการมันก็ไม่คงตัวจะทำให้ล่าช้า ทำให้คนที่แทนที่จะไปกระจายออกไป มันก็งานประสานงานจะรวดเร็วขึ้นสมัยนั้นผู้ว่าวิจิตรเป็นผู้ว่าอยู่เขาก็โอเครับเรื่องไปรับเรื่องแล้วก็อภิปรายกันในสภาว่าโอเค ควรที่จะเป็นเขตวังทองหลางก็เลยแยกตัวออกมา พอแยกตัวออกมาได้แล้ววังทองหลางก็ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองไปเช่าบิ๊กซีอยู่ สมัยนั้นบิ๊กซีรู้สึกจะชั้น 5เช่าเป็นเขตก็ทำอยู่ชั้น 5ข้างบน พอเขตหมดสัญญาเช่าเขาก็ให้ออกจากพื้นที่ถามว่าการบริการพี่น้องประชาชนเนี่ย ย้ายไปนู่นทีย้ายไปนี่ทีถามพี่น้องประชาชนสับสนไหม สับสนครับเวลานั่นไม่ เวลาประชาชนเคยมาอยู่ตรงนี้อ้าวย้ายไปแล้วย้ายมาอยู่ซีรูททีหลังเนี่ยนะมาที่รูทเจ้าหน้าที่การทำงานในห้องยังเบียดกันเลยเดินเบียดกันเลยทำงาน ประชาชนจะไปติดต่องานไม่มีที่จอดรถข้าราชการก็ไม่พอจอดอยู่แล้วนะ ผมก็เห็นดูแล้วมัน ไม่ใช่การบริการประชาชนแล้วมันต้องมาตรฐานระบบงานมันต้องมาตรฐาน เสร็จแล้วก็ผม ในกรุงเทพมหานครนี่มีอยู่3เขต ที่ไม่มีเขตเป็นของตัวเองเช่าเขาอยู่นั้น1เขตบางนา2เขตวัฒนา3เขตบางหลาง เรา3คนก็เสนอยื่นยติ สู่กรุงเทพมหานคร ว่าให้กรุงเทพมหานครนั้น หางบประมาณมา จัดสรรงบประมาณให้กับเขตต่างๆที่ไม่มีเขตเป็นของตัวเอง ตกลงทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครตอนนั้นก็หม่อมสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าอยู่เขาให้งบมาเหมือนกับแบบไม่อยากให้อ่ะตังวาละ 20,000 บาทเกินจาก 20,000 บาทไม่ได้ ผมถามว่าที่วังทองหลางเราซื้อได้ไหมที่ติดถนนเนี่ย ตารางวา 20,000 บาทไม่มีซื้อไม่ได้ เขตวัฒนาตารางวาหนึ่งแสนอัพ เขตบางนาเหมือนกันวังทองหลาง ผมดูแล้วมันไม่ได้แต่ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาอนุมัติมาแล้ว อนุมัติแล้วถ้าเราไม่เอา เราก็ต้องคืนเข้าไป ก็เสียดายเสียดายงบเขาอนุมัติมาแล้วแต่ทำไมเราทำไม่ได้ ผมก็ร่วมประชุมกับคณะกรรมการชุมชนเข้ามาร่วมประชุมว่าเนี่ยเราได้งบมาขนาดนี้แต่เขากำหนดให้แค่2ตารางวาละ 20,000 บาทแล้วไม่มีปัญญาไปซื้อเพราะที่มันซื้อไม่ได้ราคามันแพงกว่านี้ จริงๆตอนนั้นจะเอาเงินไปคืนก็อยู่แล้วแต่เสียดายก็เสียดาย มันไม่มีโอกาสเลยนะไม่มีโอกาสได้พื้นที่มาเป็นเขตของเรา แล้วก็มีประธานชุมชนทรัพย์สินเก่าตอนนั้นชื่อสมพงษ์ ที่เขาค้าของเก่า เขาก็เสนอในที่ประชุมว่า ท่านครับเอาที่นี่เลยครับที่ของทรัพย์สินเนี่ย รามคำแหง39ซอยวัดเทพเนี่ยผมก็เห็นด้วยก็ผมก็ไปติดต่อด้วยตัวเองเลยไปติดต่อกับคุณดนุ สมัยนั้นคุณดนุ เป็น หัวหน้าคุม ของ ที่ทรัพย์สินนี่ทั้งหมด ก็ไปคุย คุณดนุ เขาก็บอกว่า ให้ เขาให้ทั้งฝั่งทรัพย์สินเก่านะให้ทั้งฝั่งเลยนะ ผมมาดูแล้วโอ้โหเข้าไปเอาทั้งฝั่งเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องชาวชุมชนเขาอยู่ที่นั่นอยู่กันมาเป็นร้อยๆปีอ่ะ แล้วเราไปไล่เขาออกเราไม่มีพื้นที่รองรับให้เขาอ่ะผมก็ถามเรามีพื้นที่รองรับให้ไหมไม่มีต้องไปหาเอง โอ้อย่างนั้นไม่ได้หรอกอย่างนั้นเราได้เขตก็จริงแต่พี่น้องชาวชุมชนทรัพย์สินเก่าไม่มีอยู่นะย้ายหมดนะต้องย้ายหมด ผมว่าไม่เอาผมบอกเอางี้ผมขอเอาพื้นที่ที่ว่างๆที่ว่างที่ไม่มี บ้านเรือนประชาชนหรือว่าที่ของ ที่เจ้าของเขาเช่าไว้แล้วเขาไม่ได้ทำกิจการอะไรเงี้ยไปของกันดีกว่าเขาบอกมีแต่ว่าที่น้อยนะ ที่มีอยู่2 ไร่เศษแต่คนละแปลงด้วย จะเห็นว่าปัจจุบันที่สร้างของเรามีตึก2 หลังคู่กันนะแต่ว่าไม่ติดกันนะไอ้ของไอ้กรมวิศวะนะเขาจะอยู่กั้นกลาง ผมก็บอก2 ไร่กว่าโอเคเอา ตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่กระทบกระเทือนกับชาวชุมชนทรัพย์สินเก่าเขา ดังนั้น เขาไม่มีที่อยู่แล้วไม่ดีมันยังไงอ่ะ คือไม่สบายใจอ่ะไปไล่เข้าไปแล้วเราไม่มีที่รองรับ โอเคผมไปเจรจาเขาก็ไฟเขียวตกลงก็โอเคเซ็นสัญญาเช่ากันผอ.เขตตั้งแต่สมัยผอ.เขต ประเสริฐอินทุโสภา ชื่อประเสริฐอินทุโสภา ก็ไปเซ็นสัญญาเรียบร้อยพอเซ็นสัญญาปั๊บ มีคณะกรรมการของที่ไปดูแลเรื่องที่เนี่ยเขา บอกผมเขาเป็นสกเขาบอกผมอยู่เขตลาดกระบัง เขาบอกคุณอย่าคิดเลยมันไม่ได้หรอกมันยาก ผมเองเนี่ย เขตผมเนี่ยมีงบปรับปรุง60 ล้าน ได้มาแล้วในงบมาแล้วยังไม่ได้ทำเลยแล้วคุณนี่ยังไม่มีอะไรคุณจะได้ยังไง ผมก็ดูแล้วก็พูดงี้ปั๊บ ผมก็ จากการที่เรามีประสบการณ์ เราก็ ถอนตัวออกมาแล้วมาตั้งเป็นคณะอนุกรรมการ ดูแลเขตวังทองหลางโดยเฉพาะเขตอื่นเราไม่ไปยุ่งนะฮะ พอเข้าไปประชุม กันเสร็จแล้ว ผมก็ เสนอคณะกรรมการชุดใหญ่บอกขอตั้งเป็นอนุกรรมการดูแลเรื่องวังทองหลางอย่างเดียวผมก็เอาพี่น้องชาวชุมชนประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนและประชาชนทั่วไปในพื้นที่ เข้าไปร่วมประชุมกัน ก็เร่งรัด ให้ สำนักงานโยธาออกแบบ นะออกแบบเพราะว่าทางสำนักโยธาเนี่ยเป็นผู้ออกแบบเอง เรื่องการสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นทำอะไรต่ออะไร ผมก็ ออกให้เขาออกแบบว่าโอเค อย่างน้อย เราต้องมีถึง5 ชั้นขึ้นไปเพราะว่าชั้นบนเนี่ยเราจะได้มีห้องประชุม เมื่อก่อนห้องประชุมเขต ดูได้ไหมไม่มีพื้นที่แคบนิดเดียว เวลาตอนประชุมกันเนี่ยประชุมชุมชนเนี่ย ข้าราชการต้อง หมดเวลางานก่อนถึงจะได้ประชุมแต่นี่เดี๋ยวนี้เป็นไงห้องประชุม นะ จุได้500 คน มีจอดลงใต้ดินอีกที่จริงผมเสนอไป รถนะจอดได้400 คันนะข้างล่างอ่ะเพราะตอนนั้นพอดีผมหมดเวลาอ่ะก็ไม่ได้ก็หมดเวลาก็เราไม่ได้ก็ไม่ได้ไปดูปรากฏว่าจอดได้40 กว่าคันเองเนี่ยยังเสียดายอยู่เนี่ย แล้ววังตอนนั้น3เขตที่เสนอไปน่ะ3เขตเนี่ยได้เขตเดียววังทองหลางเหตุที่เขตเดียวนั้นเราก็เห็นดูแล้วมันจะมีปัญหาก็แยกตัวออกมาตั้งมาเป็นอนุกรรมการชุดของเราโดยตรง นะครับก็ผ่านมาเรียบร้อยจบ แล้วงบประมาณผมสู้มาสมัยหนึ่งเต็มๆ4 ปีเต็มๆอ่ะกว่าจะได้เป็นเขตมา จนเดี๋ยวนี้เรา จะมีห้องชมรมผู้สูงอายุแล้ว ก็จะมีห้องสกสขอะไรอยู่ในนั้นเสร็จพร้อมทำมาเสร็จหมดห้องประชุมมีห้องเล็กห้องใหญ่นะตอนนี้ก็สบายแล้วเวลากรรมการหรือชมรมหรือประธานประชุมจะมีประชุมลูกบ้านจะมีงานจัดงานจัดการไปขอใช้สถานที่เขาได้ ชั้นบนสุดครับห้องนั้นอ่ะห้องที่ประชุมเพราะจากการที่เราได้หารือคุยกัน อย่างผมคนเดียวผมคิดถึงไหม ไม่หมดหรอกครับคิดไม่ทั่วหรอกครับก็เนี่ยจากคนนู้นคนนี้แนะนำให้นะฮะแล้วก็ที่เรามาเจอวันนี้ผมอยากให้ท่านทั้งหลายกลับไปอย่างนี้ท่านไปเจออะไรที่มันจะพัฒนาพื้นที่เราหรือจะให้น่าอยู่น่าอาศัยยังไงเนี่ย พวกท่านทั้งหลายน่ะ อยู่ใกล้ตัวท่านน่ะท่านมาเสนอได้แล้วเราเนี่ยถึงเราจะหมดวาระไปแล้วหรืออะไรต่างๆเราก็สามารถทำได้โดยการประสานหน่วยงานนะหน่วยงานยังอยู่หน่วยงานของเขตหน่วยงานของสำนักหน่วยงานต่างๆในกทมเนี่ยมันมีหน่วยงาน เวลาท่านมีปัญหาทางด้านเกี่ยวกับด้านที่อยู่อาศัยก็ดีไปทางด้านสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆเนี่ย ไฟฟ้าตอนนี้ดับทำไมช้าไปซ่อมช้าเมื่อก่อนนี้กทมเรามีหน่วย The Best เขาเรียก The Best สามารถที่จะเปลี่ยนหลอดไฟด้านอะไรได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ไฟฟ้าก็จะมีบริษัทมารับไปอีกทีหนึ่งกทมเพียงแต่ทางเขตมีแต่เสนอไปเท่านั้นนะ แล้วก็ หลอดไฟ ไม่มีคุณภาพ ไปติดไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ก็ดับ